ตำบักหุ่ง ใส่หมักเล่นใส่ข้าวปุ้น
เมื่อกี้นี่
ใส่หอมแดง
อีดีอยากออกกล้อง อีดีอยากออกกล้อง
ใส่ข้าวปุ้น
หนูออกมาแม่
เอา
แซ่บแซ่บมา
ออกมาแม่
น้ำมัน
เด้อพี่น้องมากินข้าว พันเมียงปลาเผา ตำบักหุ่ง
อ๋อ
ไปกิน
หนูอย่าไปกินเคียม
น้ำไปกินเลย
อะไรจังเลย หัว
ไป
อืม
เอาเออเอา
แซ่บจังเลยแซ่บแซ่บข้าวเที่ยงบ่ได้กิน เฮ้ยหิว
บัง
เปิดกระเป๋า
คนใหม่ก็กวนกวน
นะ ใช่
เห็นข้างเดียวเอาที่เดี๋ยวนี้
อ้าปาก
ข้าวปุ้นเฮาก็เส้นงามงามข้าวปุ้นมาแต่ตลาดพุ่นล่ะ ตำบักหุ่ง ปลาเผา หั่นเมียง สามสี่คำก็อิ่มละคำใหญ่เข้าปากก็บ่หลม นี่ตำไว้
ทำไม
จำไว้เอง มันก็จะกิน